สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมในวันเช่นเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตัวของอนูบิสธาตุลมกันนะครับว่าตัวนี้มันเก่งยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใส่ rune แบบไหนตัวนี้จริงๆใครที่เป็นผู้เล่นเริ่มต้นนะครับควรเก็บไว้ก่อนนะครับผมเพราะว่ามันสามารถใช้งานในช่วงเริ่มต้นนะครับจนถึงประมาณ end game ก็ยังสามารถใช้งานได้อยู่ตัวนี้หายากมากนะผมตระกูลนี้หายากมากๆนะครับเพราะว่า skill ผมยังไม่เต็มเลยทุกคน skill ผมเพิ่งเต็มธาตุไฟไปมั้งธาตุไฟแล้วก็เนี่ยเพิ่งมาอัพธาตุลมลงครับมันใช้ skill เยอะมากนะครับผมแล้วก็เปิดหาได้ยากพอสมควรนะครับอานูบิสนะครับลมเป็น monster สายโจมตีนะครับที่ค่า base ต่างๆถือดูว่าค่อนข้างแย่นะครับเพราะว่า ATK น้อย speed ก็โอเคกลางๆนะครับผม def สูงแล้วก็เลือดค่อนข้างต่ำนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าตัวของอานูบิสเองเนี่ยมันไม่เหมาะกับ monster สายโจมตีเลย แต่ว่าถ้า base ATK มันสูงเนี่ยผมว่าตัวของ skill มันจะดูเวอร์เกินไปนะครับผมอ่ะ skill ของน้องครับผมมันจะมี skill ติดตัวนะครับก็คือเวลาที่น้องตายครับน้องจะเป็นการฟื้นคืนชีพมาเนี่ยพร้อมกับเลือดเนี่ย30%และเกจของน้องนี่คือจะเต็มเลยทันทีนะผมอ่ะประมาณนั้น แล้วก็สำหรับใครที่มาฆ่าน้องครับน้องจะเป็นการใช้ skill ที่2เนี่ยในการโจมตีนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญไปมากกว่านั้นเลยครับ skill ที่ 2 ของน้องเนี่ยจะเป็นเหมือนคล้ายๆกับว่าตีเป้าหมายเนี่ย3ครั้ง การโจมตีแต่ละครั้งเนี่ยมีโอกาสที่ทำให้ศัตรูเกิดเคสเหม่อลอยนะครับผมแล้วก็เกิดเคสในเรื่องของ blinding นะครับเป็นเวลา2 turn เอาง่ายคือ feel คล้ายๆกับว่าตัวของน้องเองอ่ะจะเป็นตัวที่สามารถแจกในเรื่องของ CC ได้ พวกเหม่อลอยประทับตาเนี่ยมันทำให้ monster พวกเราเนี่ยหรือทีมเราเนี่ยสามารถเข้า damage ได้นั่นเองครับผมและที่สำคัญครับ skill เนี้ยยิ่งเลือดของศัตรูน้อยเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งตีแรงขึ้นเท่านั้นนะครับผม skill เนี้ยถ้ากิน skill เต็มครับ cooldown เพียงแค่3 turn เท่านั้นถือว่าเร็วนะครับผมไคลแม็กอีกไคลแม็กหนึ่งนะผมก็คือ skill ติดตัวของน้องเนี่ยคือถ้าน้องตายกลับมาเกิดเนี่ยน้องนอกจากได้เกจเต็มหลอดนะครับผมแล้วก็เป็นการโจมตี skill ที่ 2 แล้วเนี่ยนะครับผมพลังนะผมโจมตีของตัวเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นนะครับผมทีนึงครั้งละนะครับ100%นะครับไม่เชิงแบบครั้งละสิเขาเรียกว่าเป็นการทำ damage เนี่ยแรงขึ้นถึง 100%ก็คือแบบเป็นตัวหนึ่งที่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างรุนแรงมากๆนะครับผมเกิดมาเกจเต็มหลอดเลือด 30% damage แรงขึ้นด้วยนะครับผมประมาณนั้นนี่แหละครับสาเหตุที่ทำให้ตัวของ base ATK ของน้องมันเลยน้อยนั่นเองนะครับตัวนี้เก่งมากครับตัวนี้เก่งมากครับผม <coughs> ส่วน skill ที่1ครับเป็นการโจมตีศัตรู2ครั้งครับมีโอกาส 30% ครับที่จะเป็นการห้ามฮิวนะครับตีห้ามฮิวนั่นเองครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวหนึ่งที่สามารถเอาไปหยิบจับใน content 3หัวได้นั่นเองครับแล้วก็ lead เพิ่มความแม่นยำใน content แบบ Guild War นะครับผม 40% นะครับ Awake มาเนี่ยได้ในเรื่องของ skill ที่2นะครับผมจริงสำคัญมากๆจำเป็นต้อง Awake นะครับผมอ่ะ rune ที่ผมใช้นะครับก็จะเป็น rune EX นะครับแล้วก็เป็น rune ตัวของ Crit Rate เราจะใส่เป็นดูดเลือดก็ได้แล้วแต่เลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวเอามาสาธิตแล้วกันนะครับว่าเล่นใน content อะไรบ้างนะครับ ส่วน Artifact ครับผมพยายามใส่เป็นประมาณว่าเลือดลดนะครับผมเลือดลดATK เพิ่มก็ได้นะครับผมหรือ Additional Buy ตามค่าต่างๆก็ได้เหมือนกันก็แล้วแต่เพราะว่ามันตีหลายฮิตนะครับแต่ผมเชียร์เป็นเลือดลดแล้วก็ATK เพิ่มก็จะช่วยได้เยอะเหมือนกันนะครับผมประมาณนี้เป็นต้นเนาะ ก็ถ้า skill เต็มจะแรงกว่านี้นะครับผมอ่ะทีนี้ตัวสิ่งที่ผมใช้ผมจะเอามาใช้ในคอนเทนต์3หัวด้วยนะครับผมอ่ะผมมี2ตัวนะ3หัวเนี่ยผมจะเล่นเป็นตำแหน่งของคล้ายๆกับให้มันตาย wave แรกครับเพื่อนๆ3หัวผมจะใส่เป็น monster ที่เป็นแค่4ดาวเฉยๆนะครับแบบนี้นะครับจะใส่เป็นไฟนะผมจะใส่เป็น2ไฟแล้วก็1วิวนะครับโฟกัสที่แม่นยำเยอะๆครับ speed ไม่ต้องมีเลยก็ได้ครับจริงๆตัวของอนุบิสนะครับมันมี2จังหวะนะ คือตาย wave แรกแล้วก็ตาย wave ที่2ครับแล้วแต่จังหวะเลยนะผมก็ขึ้นอยู่กับว่าเราชอบแบบไหนนะครับแต่สำหรับของผมผมเล่นเป็นตัวของการตาย wave แรกเลยนะผมเลือดก็จะน้อยมากๆนั่นเองครับผมประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูตอนนี้ผมฟาร์มนารูโตะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผมก็เหลือแค่500เศษนั่นเองนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวให้ดูนะครับผมในตัวของ หนอนนะครับผมอสูร นี่รอยแยกจู่โจมนะครับผมอ่ะผมใช้เป็นทีมกลางนะผมประมาณนี้นะครับผมอ่ะลองดูกันนะครับ ก็เป็นทีมที่เรียกได้ว่าผมใช้มานานแล้วตั้งแต่แบบ มีการปรับ3หัวเนี่ยให้มันสามารถโซโล่ได้เนี่ยผมก็ใช้มาตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะผมก็เรียกได้ว่าเป็นทีมที่ผมใช้มาตลอดเลยนะผมอ่ะก็ไม่ได้มีการปรับเปลี่ยน rune สักเท่าไหร่นะผมเห็นไหมติด branding ด้วยทุกคนเห็นไหมติด branding ด้วยนะผมอ่ะประมาณนี้พอติด branding ปั๊บเนี่ยโอดินมันจะตีแรงทุกคนนี่บูมนะผมประมาณนี้นะผมพอติด branding แล้วโอดินมันจะตีแบบแรงมากนะผมประมาณนั้นอันนี้ที่โอดินไม่แรงน่าจะเป็นที่ผมถอด artifact หรือ rune เพราะว่าผมไม่แน่ใจ <coughs> หรือถอด monster สักตัวหนึ่งที่ damage มันออกไปครับผมปกติเนี่ยถ้าติด branding อ่ะมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเลือดจะครึ่งหลอดพอดีเลยนะครับ โอเคไม่น่าจะมีการถอดออกนะโอเค เรียบร้อยครับผมจบแล้วนะครับผม easy อันนี้สำหรับในการลงคอนเทนต์ BJ นะครับหรือคอนเทนต์ในเรื่องของรอยแยกจู่โจมเลเวล5ถ้ามีตัวนี้สามารถลงเลเวล4ได้สบายนะแค่มีตัวนี้มาปั๊บเนี่ยคือเลเวล4คุณจะ easy มากเลยครับทุกคนประมาณนี้นะครับต่อมานะผมเอามาใช้ในคอนเทนต์พวก Siege War นะครับแล้วก็พวก Guild War แต่ว่าอันนี้ผมบอกก่อนนะครับว่าไม่เหมาะกับคอนเทนต์อย่างอื่นไม่เหมาะกับคอนเทนต์พวกลงดันมากจะเหมาะแค่3หัวหรือ BJ เท่านั้นเองนะครับผมอย่างอื่นผมว่ามันไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะครับทีนี้คอนเทนต์ Siege War ครับเอามากันบ้านก็ได้นะครับแล้วก็เอามาบุกบ้านก็ได้เหมือนกันทีมที่ผมใช้จะเป็นทีมนี้ครับก็ประมาณนี้นะครับก็ status ก็ประมาณหนึ่งครับเน้นความเร็วแล้วก็แรงเยอะๆนะครับผมประมาณนี้ทีนี้มันสามารถที่จะเอามาแก้ทาง ทีมซีกได้บางกรณีนะครับผมเดี๋ยวผมให้ดูสักแมตช์ละกันนะครับผม เดี๋ยวดูนะครับ พอดีผมเพิ่งลงแล้วก็เพิ่งใช้งานของน้องไปเลยครับนี่จะเป็นทีมนี้นะครับผมมีอนุบิตนะครับอนุบิตลมนะครับผมรีดลมนะครับแล้วก็วาน้ำนั่นเองครับไปดูกัน มันสามารถใช้งานแบบนี้ได้ด้วยนะครับผม ปึ๊บ ฟาบฟาบนะครับผมป้ามอีฟีดเข้าปั๊บปั๊บเห็นไหมพออีฟีดตีไปตายเสร็จใช่ไหมครับผมอนุบิดก็จะกลับมาเกิดแบบนี้ปั๊บปั๊บแล้วก็จะเป็นการ skill ที่2เนี่ยใส่ตัวที่มันตีตายด้วยผมพอ skill ที่2ใส่ตัวที่มันตีตายปั๊บเนี่ยเห็นไหมเลือดจะหายไปเท่าไหร่ทุกคนครึ่งหลอดเลยนะแล้วเราก็ใช้ skill ที่2ครับอ่ะถ้าอีฟีดโดนเหม่อลอยถ้าอีฟีดโดนเหม่อลอยเห็นไหมเมื่อกี้อีฟีดมันโดนเหม่อลอยเนาะมันก็เรียกได้ว่า อีฟีดก็ตายไปเลยครับเพราะว่า passive มันถูกปิดนะครับผมประมาณนั้นเป็นต้นอันนี้คือความสามารถพิเศษของตัวน้องนะครับผมแนะนำให้ใส่เป็น damage หนักๆเลยก็ได้นะพวกโทสะก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ที่ผมเชียร์ในการใส่เป็น EX เพราะว่ามันสามารถที่จะทำรอบในเรื่องของการแจกถ้าสมมติกรณีที่เรา skill เต็มจริงๆครับเพื่อนๆมันสามารถที่แจกในเรื่องของเหม่อลอยนะครับผมแล้วก็ประทับตาได้เรื่อยๆได้เรื่อยๆเลยนะผม ก็ทำให้เป็นอีกตัวหนึ่งที่สามารถเอามาเล่นนะครับเน้นนะครับเอามาเล่นในคอนเทนต์ซิกได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับประมาณนั้น ชึบ ตีไปครับผมเรียบร้อย ก็เป็นอีกทีมหนึ่งที่ค่อนข้าง safe มากๆนะครับผมทีนี้หลายคนก็ถามว่าถ้ามันไม่ติดในเรื่องของ branding ล่ะครับจริงๆต้องบอกก่อนว่า branding นะครับแล้วก็ไอตัวต่างๆเองเนี่ยเป็นอะไรที่เรียกได้ว่าส่งผลจริงๆนะผม branding นะครับผมไอพวกเนี้ยพยายามต้องทำตัวของแม่นยำเยอะๆหน่อยนะครับผมประมาณนั้นแล้วกันเนาะโอเคแล้วก็ต่อมานะครับผมก็คือในเรื่องของตัวของ Content RTA นะครับผม RTA หรือตัวของ Arena ก็สามารถเอามาเล่นได้เหมือนกันนะครับผมอ่ะ อย่างนี้นะครับเดี๋ยวผมให้ดูเคสของผมแล้วกันนะครับผม นี่นะครับผมอันนี้ก็จะหยิบบ่อยหน่อยนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้เล่น RTA นะครับก็จะมีแค่นี้นะครับที่เล่น RTA นะครับนี่ อนุบิดลมนะครับอนุบิดลมนะครับผมนี่ถ้าสมมติว่ามันตายไปปั๊บเนี่ยมันจะกลับมาเกิดนะครับผมแล้วก็จะเป็นการตีศัตรูแล้วก็มันตีแรงด้วยนะครับเพื่อนๆไม่ได้ตีเบานะครับผม skill 2ต่อให้มันไม่ตายก็ตีแรงอยู่ดีนะผมจริง <coughs> อันนี้ขนาดไม่มี buff ดาบนะทุกคนดูนะขนาดไม่มี buff ดาบคือแบบตีหมวยตายเลยผมปึ้มเห็นไหมฮิตละ 8,000 นะทุกคนคือแรงมากๆนะผมจริงแรงจัดแรงจัด แรงจริงนะผมดูดิ ตีปับปับฮิตละ 3,000 นะครับผมก็ใช้ได้อยู่ครับไม่แย่นะครับผมแต่ตัวของคอนเทนต์ RTA ผมจะใส่ rune อีกแบบหนึ่งนะผมเดี๋ยวให้ดู นะครับ ถ้าเป็นใน RTA ผมจะใส่ rune กับ Artifact เป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมประมาณนี้ ส่วนมากในคอนเทนต์ RTA ครับผมจะใส่เป็นดูดเลือดนะครับ speed ไม่ต้องเยอะครับถ้าเล่น RTA ก็คือแบบเป็นตำแหน่งตายได้เลยครับใส่เป็นดูดเลือดก็ได้ใส่เป็นอะไรก็ได้แล้วแต่ถ้าใส่เป็นดูดเลือดเนี่ยมันก็จะมีเหมือนคล้ายๆกับเรามี2ชีวิตอะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับผมก็เน้นไปทาง damage เยอะๆเลยแล้วกันนะครับผมก็ใส่เป็นตัวของดูดเลือดแล้วก็วิวนะครับส่วนทีนี้ตัวของ Artifact ครับเลือดลดนะครับแล้วก็ ATK เพิ่มประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ Artifact ประมาณนี้ได้เลยนะครับผมทุกคนแล้วแต่ชอบนะครับแล้วแต่ชอบนะครับผมก็สำหรับตัวของอนุบิดนะครับผมธาตุลมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้ว see you next time นะจ๊ะบ๊ายบาย